มาแบบตึงๆ นี่คันเอ่อ ทามูล่าครับ ตัวใหม่นะครับ ทามูล่าตัวใหม่ ผมใช้ weight เอ่อสี่ขีดหก ห้าฟุตสอง แต่ผมตัดตูดให้มันเหลือห้าฟุตครับ แต่ตูดออกสองนิ้ว ระยะการจับผมจะถนัดกว่า ลอกก็เป็น G-Max ครับ ตัว J Power X ลายกับตัน
มันมี
สองตัวมาผสมกันครับ
มันมีด้วยเหรอลายเนี้ย
ไม่มีครับ แต่ว่าเอาเอาสองตัวมาผสมกัน ซื้อสองตัว
โอ้โห
อยู่ที่บึงสำราญนะครับ ลายฟ้า ตอนนี้ก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนแล้ว เดินค่ะ เดินเดิน
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม เข้าเสาเหรอ เข้าตอ
ไม่ไม่
ไม่ได้มานาน ลืมวิชาหมดแล้วมั้ง
อืม ไม่หรอก ไม่ใหญ่หรอกตัวนี้ คันสี่หกก็จะออกนุ่มๆหน่อยนะครับ action ก็จะนุ่มๆ ไม่ปวดหลังครับ รับรองได้เลย ไม่ปวดหลัง แต่ผม safety คือเอาเข็มขัด มันเจ็บตรงน่องครับ ต้อง save ตัวเองหน่อย
โอ้ย ไม่ใหญ่นะเนี่ย
น่าจะประมาณสักสี่สิบ
อย่างแบนโอ้โหนี่ไม่ใหญ่นะเนี่ย
เอาทอดสิ เออโอเค
โอเค โอ้โหนี่คือไม่ใหญ่
ไปก็ประมาณสี่สิบ แต่สายรู้สึกว่าจะเปื่อยแล้ว
โอ้โหเหยื่อยังเหลือเต็มแบบ เป็นก้อนเลย นี่กินเร็วเกิน ถ่ายไม่ทัน ไม่ได้จะถ่ายด้วยก็เลยไม่ได้จับโทรศัพท์
เหยื่อกตัญญูเว้ย <laughs> เหยื่อกตัญญู พี่หมาย
อยู่ไงอยู่
เหี้ย เหยื่อแม่งเป็นก้อนเลย
อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่เฉยเฉยหน่อยไอ้หนูเออ
เหี้ยเหยื่อตีได้อีกลูกตีก้อนเลยทีเลย ยึดแค่
เดี๋ยวนะปลากินเร็วหรือว่าเหยื่อยังอยู่
ปลามันกินเร็ว
อะไร
เหยื่อมันปั้น แน่นชิบหาย นิดหน่อย
เนี่ยเอาลูกเมื่อกี้นะ
อืม
โอ้โหพี่ก็ประหยัดเกิน
เติมเติมอีกนิดหน่อย
ไปดูนี่มันจะกินอีกไหม
เอ้าเหยื่อลูกเดียวอ่ะสามารถ ตีปลาได้สองตัวเนี่ย
เดี๋ยวไว้มันกินก่อนอย่าเพิ่งคุยแหม
อืม
นี่ขี้โม้ไม่หยุดไม่หย่อน
กินวะ โคตรฮาเหยื่อลูกเดียวแล้วกิน
เออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ว่ากินไม่กิน
สองตัวเนี่ย แต่ไม่กินก็เพราะต็อปเปอร์นี่แหละ
ทำไมหายไปแล้ว
ต็อปเปอร์ลูด
เดี๋ยวจะมาดูความพยายามของคุณวิทย์นะคะ
ลูกเดียวตีสองลูกเอ้ยตีสองครั้ง ดีลมมันหายไปแล้ว
อืม
หน่อยนึง
มาถึงเมื่อช่วงบ่ายโหลมแบบ อย่างกับอยู่ทะเล นี่เย็นแล้ว สี่โมงแล้วดีแล้วลมไม่มี
โอ้โหปลานิลดูดิ ปลานิลน้อยๆอ่ะ โคตรเยอะอ่ะ
ใครจะมองเห็นคะ ไกลขนาดนั้นใครจะไปมองเห็น ต้องใช้กล้องส่องแล้วมั้ง
เอาปลาจริงๆ <laughs> ลูกเดียวปลาสองตัวเอา
เออเออเออ
เทพ เหยื่อลูกเดียวปลาสองตัว
ได้ทีก็โม้อ่ะ จริง
เอิญผสมเหยื่อแฉะ
คำว่าขี้โม้นี่ใช้กับพี่วิทย์ได้ตลอดอ่ะ สโลแกนของ อะไรนะ พี่ก๊อต สโลแกนว่าอะไรนะ ลืมละ เน้นอะไรนะ เน้นคุยเออ
ไม่เน้นปลาเน้นคุย เน้นขี้โม้
สายคุยไม่ลุยให้เสียเวลา เออ นี่ก็นั่งคิดอยู่ตั้งนาน ไม่ได้นั่งคิดยืนคิดอยู่ตั้งนาน เนี่ยมันมีปลาอืดด้วยเสียดาย โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มาก แต่ก็เดี๋ยวจะเรียกให้พี่เขามาตักขึ้น เอาขึ้นมาให้เห็นหน้านะ อย่าให้เสียนะ ให้คุยให้ได้เลยเหยื่อก้อนเดียวตกปลาได้สองตัว อุ๊ย ลูกปลา กระโดดเลยอะ วันนี้ไม่ร้อนมาก อากาศดี มีลมบ้างแหละ ก็มีลมอะ เมื่อมาถึงลมเยอะ อันนี้ก็ลมไม่ค่อยมีละ โอ้ปั๊มเลย
อ้าวยังอยู่อีกจะมีตัวที่สามหรือเปล่า
โอ้ เดี๋ยวเขามองไม่เห็นมันอยู่ มันอยู่ในปาก
อยู่ใต้
เขาแทงไม่เป็น อ่ะ แทง แทงดิ เป็นไงตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เหลืออีกเอ้า
ลูกเดียวยังเหลืออยู่นะยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย
เอาวะ
แล้วปั้นตีใหม่
ตัวที่สามเว้ย
จะได้ตัวที่สามอีกไหม เหยื่อก้อนเดียวเนี่ย เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย
อื้อหือ ให้มันสมกับสโลแกนเนาะ ขี้โม้
ไม่
ไปดู ดูความพยายามของเขา ไปแล้ว อืม ตกแล้ว จะมาไหม เดี๋ยวรอดูกัน เต็งว่ามันจะกินไหม
น่าจะกินนะ
<laughs>
ปลานิลปลานิลอ่ะ
ก็สิได้ว่าฉันเนาะ <laughs> มองไม่เห็นเหยื่อ ไกลเกิน
เห็นทุ่น
เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ ตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นละ นี่ก็ถือว่าปลากินเรื่อยๆนะคะ วันนี้ วันนี้ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวดู ดูวันที่ก่อน วันนี้วันที่แปดมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาไหมอ่ะ ตัวที่สามอ่ะ มาไหมอ่ะ
อาจจะไม่ก็ได้นะ
อาจจะ <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะไม่แน่ใจ มันนาน มันนานเกินไปแล้วเนี่ย มันไม่กินแล้ว
เริ่มแน่นกว่าเดิมอ่ะ
อืม มันไม่กินแล้ว
วางกัน
เออ มันไม่กินแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอดูอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่กินก็จะปิดละ ไม่มาว่ะเขาว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็กิน คนพักบ้างดิ
คนพักเหรอ วันนี้ใช้อะไรมาดูก่อนดิ ระหว่างรอปลา มา เอามาดูดิวันนี้ใช้อะไร มาระหว่างรอปลาก็ โอ้โห น้ำกระท่อมปะเนี่ย พลังใบหรือเปล่า ก็ยังเขียวเหมือนเดิม นี่เลย ขี้โม้เหมือนเดิม เขียวอีเลย วันนี้แบบมาเป็นขวดลิตร อ่ะ ใครอยากได้เป็นลิตรแบบนี้ก็สั่งได้นะคะ ขวดลิตรก็ขายเหมือนกัน มีเหมือนกัน อยากได้แบบไหนก็สั่ง ขวดเล็กก็ขาย ขวดใหญ่ก็ขาย มันก็ไม่ได้กินดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหัวเชื้อ มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของการตกปลา การตกปลามันก็ต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างรวมกัน ไม่ใช่ว่าจะแบบว่ามีหัวเชื้อปุ๊บแล้วปลาจะกินเลย มันก็ ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่คือมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับ วิธีตกแล้วก็เทคนิคในการตก เอ่อ องค์ประกอบต่างๆด้วยนะคะ แต่ตอนเนี้ย ยังไม่มาเลย ตัวที่สามอะ แล้วเราต้องรออีกนานไหม ห้านาที ไม่มาแล้วเนาะ
ไม่ควรอ่ะพักก่อน
ฮะ
เหนื่อย
สรุป สรุปว่าได้กี่ตัว ไอเหยื่ออันเนี้ย
ลูกหนึ่งสองตัว
ลูกหนึ่งสองตัวนะ ไม่ถึงสามนะ โอเค
ยังไม่รู้
ไม่รู้
รอก่อน
อ๋อยังรออยู่ อ่ะ รอรอเป็นเพื่อนกันนะ
ยังรอยังมีความหวัง
อ่ะ อ่ะ รอเป็นเพื่อนกัน แล้วก็รอเป็นเพื่อนกัน รอก่อน เขาบอกให้รอ จะรอจนกว่าเขาจะหมุนเหยื่อกลับมาคืนเนี่ย แล้วแบบถ้าเขาหมุนเหยื่อกลับมาคืนเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ คือมันไม่กินแล้ว ได้สองตัว แต่ว่าถ้ามันกินก็คือกิน เอ่อ วันนี้ที่ ที่ผสม ลำ แฉะไหมวันเนี้ย
ออกจะเปียกหน่อย
เปียกหน่อยนะ เปียกๆหน่อย
ไม่ฝุ่น
อ่า ไม่ฝุ่น นะคะ ที่ใช้วันนี้
เพราะลมมันแรง
ใช่ วันนี้ค่อนข้างมีลม
ก็เลยไม่ตีฝุ่น
อ่า ค่อนข้างมีลมนะ ก็เลยไม่ได้ตีฝุ่นนะวันนี้นะคะ
ก็ปลาเก็ดเยอะปลานิลเล็กเยอะ ตีฝุ่นไม่ได้
ปลานิลปลาเกตก็มี เมื่อกี้อ่ะ เดินตอนมาถึงเอาโหลอยคออยู่หน้าแพแบบเยอะมาก สำหรับสายปลานิลก็มาได้นะ ช่วงนี้ปลานิลเยอะมาก เยอะแบบไม่ได้มากธรรมดาแบบมากนี้เลยอ่ะ โคตรเยอะ สำหรับสายปลานิลนะคะ อยากมาเอาปลานิลก็มา สายปลาบึกก็มา ปลาก็ยังชุมเหมือนเดิม เยอะเหมือนเดิม นานๆทีมาครั้งหนึ่งก็
เอาไหม
ดูสงบจิตสงบใจดี
ไม่กินแล้ว
สรุปแล้วนะ ปั้นนี้นะ นี่นะ นี่นะ หมุนเก็บแล้วนะ นี่หน่อยสรุปให้แล้วนะ สรุปว่า
สองตัว
สองตัว
นึกว่าจะสาม
อืม ถ้าสามนี่หม
แต่เหยื่อยังเหลืออยู่เลยนะหนักตึ้งเลย
จริงเหรอ ไหนมาดูดิ เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูเดี๋ยวมาดูเหยื่อ
อืม แน่นมาก
อ่าฮะ นี่ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะ ก็ลงให้หายคิดถึงแล้วกันเนาะ
ดูดิ
เนี่ยก็ยังตกได้อีกนะ แต่ก็พอแล้วเอาแค่นี้พอ
พอแล้วมั้ง
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปได้ค่อยลงอะไรหรอก ช่วงนี้งานเยอะก็ ทำงานบ้างอะไรบ้างเที่ยวบ้างเนาะ เดี๋ยวชีวิตมันจะเงียบเหงา